สวัสดีครับ ผมครูฝึกขับขี่ปลอดภัยจาก United Honda นะครับ หลายเหตุการณ์นะครับที่มีเด็กติดอยู่ในรถก็ดีนะครับ หรือลืมเด็กไว้ในรถ บางคนอาจจะทำธุระแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่เรื่องแค่แป๊บเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้สูญเสียชีวิตหนึ่งชีวิตก็ได้ ก่อนอื่นผมต้องถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับว่าท่านรู้จักรถยนต์คุณดีพอหรือยัง ที่ผมพูดเช่นนี้ผมกำลังจะบอกว่าภายในรถยนต์นะครับสามารถปลดล็อกจากภายในได้มีปุ่มอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราสอนให้เด็กบุตรหลานของเรารู้และก็ทราบเนี่ยจะสามารถปลดล็อกจากภายในได้นะครับ แล้วก็ย้ำนะครับว่าทุกครั้งที่อยู่ในรถนะครับควรมีสตินะครับทุกๆเวลาและก็ไม่ประมาทครับ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นล่ะครับ เราควรทำอย่างไรดี ต้องสอนให้บุตรหลานของเราเอาตัวรอดจากการทำความรู้จักอุปกรณ์ภายในรถ และใช้อุปกรณ์เหล่านั้นให้เป็นครับ 1. ให้เด็กรู้วิธีบีบแตรวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ให้เด็กบีบแตรให้ดังที่สุด ยาวที่สุด บีบเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนมาช่วย 2. ให้เด็กรู้จักวิธีปลดล็อกประตู วิธีนี้เด็กจะสามารถนำตัวเองออกมาจากรถได้ อีกหนึ่งวิธีการปลดล็อกรถยนต์ Honda ทุกรุ่นจะมีแผงควบคุมประตูและกระจก คุณพ่อคุณแม่ต้องสอนให้เขารู้จักว่าแต่ละปุ่มคืออะไร ให้ลูกกดปุ่มปลดล็อกประตู และให้เปิดประตูออกจากรถ สิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด คือทุกครั้งที่เด็กนั่งข้างหลัง อย่าลืมกดล็อกกันเด็กเพื่อไม่ให้เด็กเปิดประตูเองได้ และนี่คือปุ่มกดเปิดปิดกระจก เราก็ต้องสอนให้เขารู้จักวิธีการใช้งานเช่นเดียวกัน เปิดปิดกระจกได้ก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับอ๋อสอนให้ลูกตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่รอบข้างๆดังๆด้วยนะครับ รถยนต์บางรุ่นของ Honda นะครับจะมีระบบอัจฉริยะเรียกว่า Honda Connect สามารถปลดล็อกผ่านทางโทรศัพท์มือถือ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่อุ่นใจนะครับสำหรับวิธีการปลดล็อกประตูผ่าน Honda Connect นะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ฟังก์ชันของ Honda Connect กดปลดล็อกนะครับ สักพักเนี่ยจะมีขึ้นนะครับให้ใส่รหัสนะครับแล้วก็ใส่รหัสลงไป รอประมวลผลสักครู่นะครับ สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือกดปลดล็อกประตูได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหล่านี้คือวิธีแก้ปัญหา แต่วิธีป้องกันคือความไม่ประมาทนะครับ